มาชมจิโปมหน่อยครับเมื่อเนี่ย สองเจ็ดสี่ศูนย์ครับเดี๋ยวมุดปลามุดดงมาแล้วนี่ มาปั่นร่องมันเนาะฮั่นมามามา ของแท้เขา โอ้มื่อนี้สร้างลูกก็อยู่สร้างคอวะ เออสีดีขนาดเนาะ น้อยๆสามสี่หมื่นเลยนี่ลอตเตอรี่นี่เม็ดเดียวนี่ เนียนคลิปครับเนียนคลิป ตั้งรับเขาล่องไหมอ่ะ เออเขาท่าเลยครับ ประหยัดคนงานได้เนี่ย เอาหุ่นมั่นเนี่ย นี่นะครับเนี่ยนุบๆเลยเนี่ยนุ่มนุบๆเลย อ่าตายว่าแต่เนี่ย เป็นปุ๋ยพร้อมปั้นหญ้าฟักเฮ็ดปุ๋ยอย่างดีเลย มาแล้วครับกลับมาแล้วครับ ที่โฟมหน่อยเอาดีให้ได้เนี่ย <coughs> ทุนแรงหลายๆครับ <coughs> เบิดชุดนี่ประมาณสี่แสนบ่รถคันนี้ รถโตรถเปล่านี่ประมาณสามแสน สามแสนเจ็ดหรือสามแสนหกวะ ซื้อลอตเตอรี่สิผ่อนใส่กันเบิดเลยประมาณสี่แสนกว่า คุ้มอยู่ครับประหยัดแรงงานคนหลาย ทั้งหนาก็ใส่ปุ๋ยไปน้ำพร้อมนี่ย่ำปั้นใส่ปุ๋ย ลองงามครับ เยี่ยนพึบ โอ้ก็ซื้อเลยย่างน้ำกลนรถไถเหรียญแล้ว เออเรียบร้อยแถวนี้